พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีและคณะเดินทางมาปฏิบัติภารกิจเชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจกองกำลังชายแดนกองทัพภาคที่สามณฐานปฏิบัติการบ้านจาโบกองร้อยทหารราบที่เจ็ดสองสองอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนจำนวนสองร้อยชุดเนื่องในโอกาสขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนพร้อมด้วยส่วนราชการกำลังพลและเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจและของกองกำกองกำลังป้องกันชายแดนในพื้นที่รับผิดชอบของกองกำลังนเรศวรร่วมให้การต้อนรับ
ทั้งนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสรับสั่งทรงห่วงใยเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจของกองกำลังป้องกันชายแดนมอบแก่กำลังพลซึ่งเจ้าหน้าที่ทุกนายต่างล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีถวายเป็นราชสักการะเจ้าหน้าที่ทุกนายขอตั้งปณิธานจะจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ตลอดไป